โรงเรียนบ้านปางละกอ เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านปางละกอ เป็นโรงเรียนประถมขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสามสอง หมู่ หนึ่ง ตำบลกฤษณา อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของ ดอกเตอร์มาทนี สืบสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางละกอ โรงเรียนบ้านปางละกอ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตบริการสามหมู่บ้านได้แก่ บ้านปางละกอ บ้านหนองดู บ้านโนนสมบูรณ์ คำขวัญโรงเรียน รักสะอาด มารยาทดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน โรงเรียนบ้านปางละกอ มีการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้แนวทางการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน สถานศึกษาจัดทำห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว และจัดการเรียนรู้สร้างความตระหนักเกี่ยวกับยาเสพติด สถานศึกษาจัดมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน มีการดำเนินการโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด โดยรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด จัดการแข่งขันกีฬาภายในปางละกอเกม เป็นต้น สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทัศน์ สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่นๆ สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์พิทักษ์ปางละกอ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบายและแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข แต่งตั้งคณะดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว จัดทำบันทึกความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ และมีการกำกับติดตามการดำเนินงานเพื่อความเรียบร้อย โรงเรียนบ้านปางละกอ จัดทำนวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยการส่งเสริมให้นักเรียนห่างไกลยาเสพติด ตามนโยบายด้านการป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาผ่านวงจร พี ดี ซี เอ โดยใช้กลยุทธ์ไทยไทยห่างไกลยาเสพติด และมีความหมายดังนี้ T Take Care ใส่ใจนักเรียนทุกด้าน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้ใส่ใจปลูกฝังภาวะผู้นำ เป็นแกนนำในการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข มองเห็นผลเสียและโทษภัยของยาเสพติด นำไปสู่การที่นักเรียนมีทัศนคติที่ดี ต่อการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้และมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมต่างๆ เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน H ย่อมาจาก โฟร์ เอช H ที่หนึ่งคือ H ฝึกคิดวิเคราะห์ การฝึกให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์โดยการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้เข้าร่วม เพื่อฝึกและลงมือทำจริง มีการวางแผนร่วมกัน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยการทำผ่านกิจกรรมค่ายวิชาการ มีฐานต่างๆให้นักเรียนได้เรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ การทำสินค้าออกมาจำหน่ายในโรงเรียน H ที่สอง Heart จริยธรรมคุณลักษณะที่ดี เข้าร่วมกิจกรรมพุทธศาสนาในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เพื่อเสริมสร้างพฤติกรรมด้านจริยธรรม คุณธรรม และคุณลักษณะที่ดี เพื่อให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม รู้ผิดชอบชั่วดี และห่างไกลจากยาเสพติด H ที่สาม Hand ฝึกทักษะทางอาชีพยุวเกษตรกร ทักษะการป้องกันตนเองจากยาเสพติด การพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะด้านการป้องกันตนเองจากยาเสพติด ฝึกให้รู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก โดยการทำกิจกรรมยุวเกษตรกร ปลูกผัก ปลูกเห็ด เลี้ยงปลา ทำปุ๋ยหมักใบไม้แห้ง ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ สร้างความรู้การป้องกันตนเองจากยาเสพติด H ที่สี่ Health สุขภาพที่ดี การส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ โดยการจัดการฝึกซ้อมกีฬาอย่างเป็นประจำและต่อเนื่อง ทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตซอลในการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด องค์การบริหารส่วนตำบลกฤษณา เป็นการส่งเสริมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนให้ห่างไกลจากยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม โฟร์ เอช โดยรวมคือการเข้าใจเพื่อวางกลยุทธ์ เข้าใจสภาพปัจจุบัน และกำหนดปัญหาที่เป็นปัญหาเร่งด่วนได้ จากการวิเคราะห์สภาพปัญหาตามบริบทของสถานศึกษา และวางแผนดำเนินงาน เพื่อนำไปสู่การกำหนดวิธีการดำเนินงานตามมาตรการทั้ง ห้า ด้านของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข A Agreement ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการทั้ง ห้า ด้านของโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวอย่างต่อเนื่อง มีการสอดแทรกความรู้ ข้อคิดเกี่ยวกับโทษภัย ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมชุมนุมเสมารักษ์ รวมถึงการอบรมนักเรียนเป็นประจำ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน โดยมีครูเป็นผู้ให้การแนะนำ สั่งสอน ฝึกฝน อบรม เป็นการสร้างนิสัยให้นักเรียนใฝ่รู้ ใฝ่ทำดี และใฝ่รักษาสุขภาพ ไม่สร้างความเดือดร้อน ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น โดยแบ่งเป็นกิจกรรมตามมาตรการ ห้า ด้านได้แก่ ด้านที่หนึ่ง มาตรการป้องกัน ด้านที่สอง มาตรการค้นหา ด้านที่สาม มาตรการรักษา
ด้านที่สี่ มาตรการเฝ้าระวัง
ด้านที่ห้า มาตรการบริหารจัดการ I. Improve พัฒนาอย่างต่อเนื่อง นำไปสู่เป้าหมาย หนึ่ง พัฒนาการบริหารจัดการนโยบายป้องกันยาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษาให้มีคุณภาพ สอง พัฒนาการจัดการเรียนการสอน สาม พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพห่างไกลยาเสพติด มีภูมิคุ้มกันและไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข ผลการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านปางละกอ ได้ดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม การส่งเสริมให้นักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยการใช้กลยุทธ์ไทยๆห่างไกลยาเสพติดโมเดล จนก่อเกิดความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนมีการบริหารจัดการโรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ที่เป็นรูปธรรมชัดเจน และปฏิบัติกิจกรรมห้องเรียนสีขาวตามที่กำหนด สอง โรงเรียน ผู้บริหาร ครู ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมา ปปส ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เสมา ปปส ระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
โรงเรียนบ้านปางละกอ กำหนดขั้นตอนการทำงาน วางแผนการทำงาน ลงมือปฏิบัติงานอย่างจริงจัง เป็นระบบครอบคลุมอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มั่นใจได้ว่า นักเรียน บุคลากร ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้มาใช้บริการ จะได้รับความปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขอย่างแท้จริง